ครั้งแรกในชีวิตป่ะกับรถตู้
ใช่
ลองดูดีเซล
ใช
อย่างนี้เขาเรีย่กว่า VIP ท่อนล่าง
อืมทำไมถึงเรียกว่า
แปลว่า
VIP ท่อนล่างอ่ะ
ก็เบาะใหญ่
อ๋ออุ๊ยข้างหน้าก็สบายอ่ะจ๊ะ
ดีเซลถูกต้องครับ
อ่า
Commuter จะบอกว่ามีเบนซินก็ไม่ใช่มีเบนซินแต่ว่านี่เป็นดีเซลครับผม
ซื้อรถตู้เพื่อไปทำงานไม่ว่าจะรับลูกค้าหรือหน้านี้ก็ใกล้จะเป็นหน้าอีเวนต์เนาะมันก็จะมีพวกคนที่เขาไปขับรถตู้รับพวกสายอีเวนต์ก็เนี่ยขนของขนพ็อปขนทุกอย่างขนคนได้ครบถ้วน
คือเครื่อง 3,000 ซีซีเนาะปี 2015 ขึ้นไปคันนี้
อื ม แต่ดา
15.16 ในราคาแค่ 659,000 บาทพอ
ขายรถตู้
คิดว่าขับได้ปะ เกียร์โต้นะเปิดดูก่อน
ไม่มั่นใจ
เขามีแต่เมียคนขับรถตู้วันนี้เป็นคนขับรถตู้เองเลยคิดว่าทำได้ไหม
เออเอ๊ะ
เพราะว่าอะไรรู้วะเกียร์โต้ใช่ป่ะ
อืมแต่ว่าหน้ามันจะสั้นนะ
หน้ามันสั้นๆถ้าเห็นเกียร์โต้แบบนี้ก็คือเครื่อง
ป้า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 ใช่ไหม
3,000 ซีซีเนาะปี 2015 ขึ้นไป
อืม แต่ดา
คันนี้ 15.16 ในราคาแค่ 659,000 บาทพอล้อไม่ต้องตกใจเนาะเพราะล้อมันจะเป็นอย่างนี้มาจากโรงงานเลยนะครับผมแค่หาฝาตกมาใส่นะเดี๋ยวจัดการดูแลให้เดี๋ยวจะเอาล้อแม็กก็ว่าไป
อ๋อ หมายถึงไอ้ครอบๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เขาจะสับสน
ลองเปิดท้ายดิอันน่ะ โอเคนะรถดีเซล
ใช
อย่างนี้เขาเรียกว่า
่
VIP ท่อนล่าง
อืมทำไมถึงเรียกว่า
แปลว่า
VIP ท่อนล่างอ่ะ
ก็เบาะใหญ่
อ๋อแต่ถ้าจะ VIP ด้านบนก็คือต้องตรงนี้ด้วย
แต่ท่อนบน ใช่
วันนี้ก็สวยแล้วใช้งานรับส่งนักเรียน
มันกำลัง
รับส่งลูกค้าตามสนามบินเนาะเบาะสามแถว
จะเป็นหน้ารถตู้แล้วไงหน้าท่องเที่ยวแล้ว
อุ้ยข้างหน้าก็สบายอ่ะจ๊ะ
สบายเลยแหละนะเบาะใหญ่ด้วย
ใช่สามแถวแบบไม่อึดอัด
นะครับผมขึ้นลงสะดวกสบาย
แอร์ชาม
ฉ่ำอยู่แล้วที่เขาชอบทำกันเพิ่มก็แล้วแต่ความจริงแล้วว่าแอร์มันก็ฉ่ำมากๆอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เขาอาจจะไปชอบใส่พวกแอร์ไมโครบัสอะรถตู้คันเล็กๆอะใส่เพิ่มเข้าไปเนียนนะคันนี้เนียนอยู่ดูแลมาดีเลย
อืม อ่า
เนียน
Toyota Commuter นะครับปี 2015.16 เกียร์ออโต้ราคา
15.16
659,000 บาท
ไปขับไหม
ใครครับ
เธอนี่ฉันจะขับทำไมคันขับได้อยู่แล้วลองดูผู้หญิงเขาขับทำได้หมดแหละ
งงละ
ตัวรถมันยังไม่มีวิทยุ Android ให้เนอะกับทีวีเดี๋ยวเราดูแลให้ดีกว่าดูแลให้ทั้งวิทยุทั้งทีวี
เปิด แต่
เรื่องของเหลวนะครับที่โตโยต้าก่อนออกเต็มระบบเนาะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย
เต็มระบบ ใครชอบใจรถตู้จริงๆพวกเราชอบขายรถตู้นะป๊าป๊าก็ชอบมากมีหลายแบบ
มี Ventury 4 คัน เอาผาดเวลไฟ4 คันได H1 อีก 2 คัน Commuter แบบเนี้ยมีทั้งหมด 3 คันครั้งแรกในชีวิตป่ะกับรถตู้
ใช่
ลองดู
ก็ครั้งที่แล้วที่ ต้องเอารถกระบะลูกค้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เออ
ยางอะทุกอย่างกับรถเกือบไม่ได้
อันนั้นลืมเผื่อหาง
งงไงครั้งแรก
สบาย
เธอว่าอันนี้จะกลับใต้สะพานได้ไหม
แรงปะ สบายไอ้ที่ป้ายเขียนว่า2 เมตรจะไปได้หมดแต่ที่นี่เมตร90ทุย 2เมตร
มีปัญหาตลอดเวลาขับรถพวกนี้จะรู้สึกว่าขึ้นตรงนี้ได้ไหมอ่ะขึ้นที่จอดรถอันนั้นได้ไหมกับรถใต้ยูเทิร์นอันนี้ได้ไหม
ไอ้ก็ดีแล้ว ถ้าเป็นพวก Ventury เอาผ่านเวไฟก็เมตร90เข้าได้ถ้าพวกนี้2 เมตร2 เมตร10เข้าได้
อันนี้เข้าได้นะ
สบายมากครับสบายมากครับเข้าได้เลยตามไปทรงเดียวกับกระบะอย่างนี้แหละ มันขับง่ายนะตรงที่มันเกียร์ออโต้นะ
ใช่ขับง่ายพุ่งเลยนะ
พุ่งอยู่แล้วไอ้
เออ
Commuter เนี่ยตัวพุ่งเลย
อันนี้ ดีเซล
ดีเซลถูกต้องครับ
อ่า
Commuter จะบอกว่ามีเบนซินก็ไม่ใช่มีเบนซินแต่ว่านี่เป็นดีเซลครับผมส่วนใหญ่เบนซินจะเป็นรถที่วิ่งร่วมตามขนส่งหรือว่าตามอนุสาวรีย์อะ
ขับดีนะ
ขับดีสิเราดูแลมาเสร็จหมดแล้วอ่ะ
เออ รถ
คันนี้คือพร้อมปล่อยแล้วอ่ะมันเป็นหน้าของเขาอ่ะรถตู้เนี่ยมันจะเป็นหน้าขายเขาละหมายถึงว่าคนก็หาไว้ท่องเที่ยวหาไว้ตามที่จ๋าบอกแหละว่า
ทำงาน้
รับนักเรียนได รับลูกค้าได้ใช้เองในบ้านได้หลักๆของเราเราว่ามันดีอย่างหนึ่งคืออย่าง
ใช่ ใช่
Commuter อย่างเงี้ยมันมี1คันในบ้านอ่ะเท่ากับรถไปอีก3คันได้เลยอ่ะ11คนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
11คนมันขับรถ2คันยังไม่พอเลยนะเว้ยใช่ป่ะ
เข้าใจก็ไปด้วยกันคันเดียวจบ
คือมีอย่างเงี้ยเป็นคันที่3อ่ะจะไปเที่ยวทีนึงก็โบ๊ะ
อืม ใช่ใช่
แล้วมันขับง่ายได้ไงมันเป็นเกียร์ออโต้ไงคราวเนี้ย
อืม
3คันนั้นที่เขาขับกันเป็นอยู่ก็จะสามารถใครขึ้นมาขับก็ได้ที่บอกใครขึ้นมาขับก็ได้ก็นี่ไงนี่คือครั้งแรกในชีวิตของจ๋าไปเลย
อืมไม่แต่ขับ
ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ขับไม่ยากขับไม่ยาก พอบอกว่าดีมันดีเซลน้ำมันนี่ก็คือมันก็จะประหยัดเข้าไปอีก
จริงมันก็อาจจะไม่ได้ประหยัดขนาดนั้นหรอกมันก็แบบประมาณ10บวกลบหรือวิ่งทางไงก็ 13 14ทำได้แต่ความหมายที่บอกไปเมื่อกี้เขากลับไปที่ข้อเดิมคือหาร3
หรอ อ๋อ ซื้อรถตู้เพื่อไปทำงานไม่ว่าจะรับลูกค้าหรือหน้านี้ก็ใกล้จะเป็นหน้าอีเวนต์เนาะมันก็จะมีพวกคนที่เขาไปขับรถตู้รับพวกสายอีเวนต์ก็เนี่ยขนของขนพ็อปขนทุกอย่างขนคนได้ครบถ้วนดูแลง่าย
สามารถ แล้วราคาวันนี้มันก็แค่มันลงมาเยอะแล้วอะนะ
เราใจสด
รถตู้เลข6อะ659เองอะ
อืม
659นี่ผ่อนตกเดือนละ12,000 13,000เองนะ
อันนี้คือคิดเต็มเนาะไม่ได้คิดดาวเลยเนาะ
ที่เธอใช้บริการกันอย่างเงี้ยไปตตวที่เท่าไหร่อะงานหนึ่งอะ
อ่า ต้องมี5,000ป่ะไม่รวมน้ำมัน
อ๋อ 5,000 น้ำมันก็คือค่าตัวอย่างเดียวเลย
5-6 พัน หรือเปล่า ค่าตัวอย่างเดียวน้ำมันแยกอะ
ก็โอเคนะ
หรือเปล่า คิดว่านะ
อ้าว
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพรถ ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะมัน
อืม อืม
แต่แค่อันนี้เราพอดีเราทำอาชีพนี้ด้วยเนาะเราก็เลยแนะนำว่าเอ้ย
เออ
คนขับรถตู้มันไม่ได้มีแค่นั่งรับส่งนักเรียน รับ นักท่องเที่ยวสนามบินรับผู้บริหารไม่ได้มีแค่นั้นนะมันมีอีกหลายอาชีพ
เพื่อนเรามันมีคนแบบซื้อรถตู้ไว้ให้คนอื่นวิ่งอย่าง 5,000 ถ้าเราหาคิวได้เต็ม 30 วันอะเดือนนึงมัน150,000เลยนะ
เข้าใจ
ค่าตัวอย่างเดียวอะใครที่เขาเล่นเป็นอยู่แล้วนะมีในมือหลายๆคันอยู่แล้วอะ
ช่องทาง ช่องทางใช่
มันก็สามารถที่จะการบริการลูกค้าแบบนั้นได้ด้วย
ใช่ ซื้อไปมีทางไปต่อ
มากกว่าเก๋งอันนี้เรื่องจริง
ใช่
อ่ะพี่จ๋าฝากกันหน่อยว่า Toyota Commuter ปีอะไร
Toyota Commuter นะจ๊ะปี 2015-2016 ราคา 659,000 บาท
ที่สำคัญเป็น
เกียร์ออโต้ดีเซลด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้คือดูแลให้พร้อมรถพร้อมทุกอย่างแต่อย่างที่บอกถ้าชอบใจจริงเฮโยเปลี่ยนให้ใส่จอเพิ่มให้
ฟิล์มด้วยนะฟิล์มเน่าแล้วเนาะ
เปลี่ยนฟิล์มให้ด้วย
มันเลือกเปอร์เซ็นต์เอาเองเลยดีกว่า
ถูก
ไม่ใช่ที่ไม่เปลี่ยนไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเผื่อบางคนชอบมืดชอบสว่าง
ใช่แล้วแต่คนชอบ
มันเลือกเอาเองเนี่ยสำหรับฟิล์มเต็มลำอ่ะเลือกเอาไปจะเอาเปอร์เซ็นต์ไหนบอกมา
ได้ ใช่ มาลองคุยกันได้ค่ะเรื่องจัดยอดจัดอยากจัดเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ถ้าจัด100ได้ไหม เรามาคุยกัน
โอเค
คุยได้หมดทุกอาชีพจ้ะ 0816196377
และทุกช่องทางที่
Facebook TikTok แล้วก็ YouTube
SuperP รถมือสอง
ใช่
หน้าจอ add มาได้เลยจะขอรูปเพิ่มเติม location ทุกอย่างเนาะเซฟเฟนหน้าบ้านเลยต่างๆส่ง
ใช่
location มาเดี๋ยวเราดูแลให้
ยินดีดูแลนะจ๊ะยังไงทักมาเน้อะ
โอ ไปดูรถรอบคันกันดีกว่ารถรอบคันเนี่ยมันจะพร้อมขนาดไหนแต่ต้องบอกว่าคันนี้โคตรพร้อมเลยเราเก็บงานมาสมบูรณ์แล้วทุกจุดจริงๆเดี๋ยวเจอกันจ้า
กัน เจอกันจ้ะเจอกัน